คนชั่วเยอะกว่า คนดี คนชั่ว ทำชั่วแล้วคิดว่าตัวเองทำดีใช่ไหม คนดี ไม่ค่อยอยากทำกัน คนชั่วทำก็คิดว่าส่งเสริมว่าการนั้นเป็นการดี นะครับ ข้อสองเพราะมนุษย์จะเห็นแก่ตัว เห็นแก่เงิน เย่อหยิ่งยโส ชอบด่าว่าไม่เชื่อฟังคำบิดามารดา อกตัญญูไร้ศีลธรรม พี่น้องว่า ปัจจุบัน สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นหรือยัง
นานแล้ว
เกิดขึ้นแล้วใช่ไหม แล้วมันจะทวีมากขึ้นด้วย นับวันมันจะยิ่งมากขึ้น เห็นไหมครับ
แต่เยอะขึ้น
ฮะ
แต่เยอะขึ้น
มันเยอะขึ้น เห็นไหมครับว่ามันเยอะขึ้น เห็นแก่ตัวมากขึ้น เห็นแก่เงินมากขึ้นนะครับ ยิงยโส นะครับ ไม่เชื่อฟัง อกตัญญูไร้ศีลธรรม ไร้ศีลธรรมนี่แน่นอนเลย เยอะขึ้นจริงๆ คนไม่ไม่ค่อยมีศีลธรรมแล้วนะปัจจุบันนี้ใช่ไหม พี่น้องคิดว่า มีศีลธรรมกันไหมตอนนี้ ไม่มีนะ
เดี๋ยวนี้ค่ะพ่อ
เออ ลูกฆ่าพ่อ พ่อฆ่าลูก เมียฆ่าผัว ใครต่อใคร คำว่าปู่ย่าตายายสำหรับเด็กยุคใหม่เดี๋ยวนี้ มันไม่รู้จักแล้ว ใช่ไหมยังไง มันไม่รู้จักแล้ว เด็กรุ่นใหม่ๆ มันเตะข้ามหัวได้ ปู่ย่าตายายได้ มันเตะข้ามหัวแล้ว <laughs> มันไม่รู้จักคำว่าปู่ย่าตายาย ยกมือไหว้ก็ยังไม่ค่อยมียกมือไหว้เลย
น้อยแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
นะครับ ข้อสามคือไร้มนุษยธรรม ไม่ให้อภัยกัน ใส่ร้ายกัน ไม่ยับยั้งชั่งใจ ดุร้าย เกลียดชังความดี ตอนนี้คนชั่วทำยกย่อง คนดี ไม่ค่อยยกย่อง ใช่ไหม คนทำชั่ว โอ้ย ยกย่องกันอย่างดีเลย เห็นดีเห็นงาม ใช่ไหม โอ้
เดี๋ยวก็รู้
ทรยศ มุทะลุ หัวสูง รักความสนุก รักความสนุกยิ่งกว่ารักพระเจ้า มุทะลุนี่แน่นอนเลย มีการฆ่ากันตายทุกวัน ในข่าวไม่มีวันไหนเลยที่ไม่ฆ่ากันตาย ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่มีข่าวที่มี มีคนมีศีลธรรม มีแต่ข่าว เลวร้ายทั้งนั้นเลย ใช่ไหม
ดูข่าวก่อน
เออ ที่ฆ่ายกครัวอะไรก็เหมือนกันนะ ดูดิทำไปได้ยังไงใช่ไหม ถือศาสนาแค่เปลือกนอก ส่วนแก่นแท้ของศาสนาเขาไม่ยอมรับ คนเช่นนั้นท่านจะคบ ถามว่าเดี๋ยวนี้ คนนับถือศาสนา แค่เปลือกนอก แก่นแท้ของศาสนาไม่รู้จักนะครับ ยุคสุดท้ายที่ผมพูดมาทั้งหมด ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ แน่นอนนะครับ ในพระคัมภีร์พยากรณ์เกี่ยวกับยุคสุดท้ายเอาไว้มากมาย ในในสองเปโตรบทที่สามข้อหนึ่งถึงห้าก็บรรจุไว้เหมือนกัน สองเปโตรบทที่หนึ่งเอ้ยบทที่สามข้อหนึ่งถึงห้าบอกว่าจงเข้าใจข้อนี้ว่าวาระสุดท้ายนั้นเป็นเวลาที่น่ากลัว เพราะผู้คนจะเห็นแก่ตัว รักเงินทอง โอ้อวด หยิ่งยโส ชอบดูหมิ่น ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ อกตัญญูชั่วร้าย ไร้มนุษยธรรม ไม่อภัยใจใส่ร้าย ไม่ยับยั้งชั่งใจ เห็นไหมครับ ในพระธรรมดาเนียลก็บรรจุไว้เหมือนกัน ดาเนียล สิบสองข้อสี่บอกว่า จงเปิดถ้อยคำเหล่านั้นไว้และประทับตาหนังสือนั้นเสียจนถึงวันสุดท้าย คนเป็นอันมากจะวิ่งไปวิ่งมา และความรู้จะทวีมากขึ้น คำว่าที่ดาเนียลบอกคนที่วิ่งไปวิ่งมานั้นก็เหมือนกับ พยากรณ์ไว้ถึง โลกโซเชียล เดี๋ยวนี้คนวิ่งไปวิ่งมาบนโลกโซเชียลเยอะไหม คนรู้เรื่องราวอเมริกา ไม่ต้องวิ่งไปถึงอเมริกา ไม่ต้องบินไปถึงอเมริกา ก็รู้เรื่องถึงอเมริกาแล้ว ถูกไหม ทั่วโลกเราอยากรู้เรื่องที่ไหน เราไม่ต้องวิ่งไปหรอก ไม่ต้องไปหรอก เราเปิดอินเทอร์เน็ตก็รู้แล้ว ใช่ไหมไอ อยากรู้เรื่องอะไรเปิดในอินเทอร์เน็ต รู้แล้ว ไม่ต้องไปเลยนะครับ แล้วมีอีกหลายเล่มนะครับ ข้อพระคัมภีร์ที่ผมยกมานั่นเป็นแค่เพียงตัวอย่างที่ว่าเราอยู่ในยุคสุดท้าย ยุคสุดท้ายที่ผมกล่าวมาหมายถึงการเสด็จมาครั้งแรกของพระเยซู แล้วก็การเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซู การเสด็จมาของพระเยซูตั้งแต่พระเยซูเกิดจนถึงพระเยซูมาครั้งที่สอง คือช่วงอยู่ในยุคสุดท้าย คือช่วงนี้ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่พระเยซู เสด็จเกิดมาแล้ว สองพัน กว่าปี แต่เราไม่รู้ว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา เมื่อไหร่ แต่เรารู้แน่ชัดว่า เราอยู่ในยุคสุดท้าย เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ว่าอยู่ยุคสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นนั้น มันได้เกิดขึ้นมาแล้ว แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่มันใกล้แล้ว เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตในยุคสุดท้าย เราอย่าละทิ้งความเชื่อ เราอย่าละทิ้งความเชื่อ เราต้องมีความเชื่ออย่างเต็มเปี่ยม ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ที่เรายังเชื่อพระเยซูอยู่ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงปลายยุคสุดท้ายแล้ว มันอยู่ในช่วงที่พระเยซูจะเสด็จใกล้มาแล้ว ถ้าเราทิ้งความเชื่อไปก็น่าเสียดาย เอเมนไหมครับ เพราะว่า
Amen.
เราจะได้เห็นแผ่นดินโลกใหม่ ฟ้าสวรรค์ใหม่แล้ว ถ้าเราทิ้งไป เราก็น่าเสียดาย เพราะวันหนึ่งโลกมันจะต้องถูกทำลาย บ้านที่เราอยู่ รถที่เราขี่อยู่นะครับ เงินทองที่เรามี วันวันหนึ่งเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา สิ่งเหล่านั้นมันจะหายไป มันจะหายไป แต่สิ่งที่มันจะคงอยู่ก็คือความเชื่อที่เรามีอยู่กับพระเยซู สิ่งนั้นเพียงสิ่งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในยุคสุดท้ายนี้เราดำเนินชีวิตด้วยการรักเงินทองเห็นแก่ตัวละโมบโลภมากอยู่ วันเมื่อพระเยซูมาเราจะเสียใจ เอเมนไหมครับ
Amen.
เราตระหนักไว้อยู่แล้วว่าเราไม่รู้ ไม่มีใครรู้ว่าพระเยซูจะเสด็จมาเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในณปัจจุบันนี้เป็นสัญญาณเตือนว่าใกล้ที่พระเยซูจะเสด็จมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินชีวิตของเราด้วยความเชื่อ เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเต็มเปี่ยมในพระเยซู เพราะว่าพระเยซูจะมาเราไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราอย่าดำเนินชีวิตในปัจจุบันด้วยความบาป ด้วยความโง่เขลา เราต้องใช้สติปัญญาที่พระองค์ทรงให้กับเรา เราจะไม่เป็นเหยื่อของคนในยุคสุดท้าย ในยุคนี้โดนคนหลอกคนนั้นไปคนนี้ไป เพราะทุกวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เยอะมากขึ้น เดี๋ยวนี้มันใช้ระบบ มันใช้ระบบอะไรรู้ไหม โทรมา เลียนเสียงพ่อแม่ลูก อย่างสมมุติว่าตะกอนมีลูก มันใช้เลียนเสียงของลูกชายของลุงกรมา พ่อเหมือนเลย เหมือนเลย เพราะระบบ เอ ไอ มันเลียนเสียง ขอตังค์ไปซื้อนู่นซื้อนี่ ตะกอนก็ไม่รู้คิดว่าเสียงของลูก
โอนไปให้มัน
โอนไปให้มันนะครับ เราต้องมีสติปัญญา มีส่งมาให้ผมนะครับ ให้เป็นข้อมูล เขาแก้ปัญหาโดยอะไรรู้ไหม พ่อ ลูกสาวโทรมาพ่อ หนูอยู่ร้านเฟอร์นิเจอร์ มาซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้วตังค์ไม่พอ ขาดอยู่สองหมื่น พ่อโอนมาให้หน่อย
พ่อ
พ่อเขาว่าไงรู้ไหม
พ่อก็ฉลาดเนาะ บอก
เออ
ว่าลูกสาวเกิดวันที่เท่าไหร่
เกิดวันที่เท่าไหร่
เท่าไหร่เนี่ยพ่อฉลาดงั้นก็ไปแล้วไง
ลูกพ่อก็ถามว่าเออได้ไม่เป็นไร
เออ
แล้วจะซื้ออะไรมันบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนมาก่อนจะซื้อนู่นซื้อนี่พ่อถามแล้ว ย้อนถามว่า ลูกสาวเกิดวันที่เท่าไหร่
ตอบไม่ได้เลย
มันตอบไม่ได้
ไม่ได้
แต่เสียงมันเหมือนลูกสาว ลูกสาวมันก็บอกว่าพ่อไม่เชื่อใจเหรอพ่ออะไรอย่างนู้นอย่างนี้ มันบอกว่าไม่ใช่ไม่เชื่อ แต่รู้อยากจะรู้ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ นี่คือวิธีแก้
พ่อก็ไหว
เพราะถ้าไม่ใช่พ่อลูกกัน ไม่ใช่ลูกจริงๆ ก็ไม่มีทางรู้ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ถูกไหม มันเลียนเสียงแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นป้าหวีอย่าฟังแต่เสียงอย่างเดียว แต่ป้าหวีไม่เท่าไหร่หรอก เพราะป้าหวีไม่ค่อยพกโทรศัพท์ นะครับ
เรามียังมี
มันเลียนเสียงได้อ่ะ เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่แค่เลียนเสียงนะ เดี๋ยวนี้มันใช้วิดีโอคอลเห็นเป็นรูปลูกสาวเลย มันเอามาจากไหนกัน ก็มีเคยมีคนโดนไป แต่นั้นที่ประเทศจีนมั้ง โดนไป ลูกสาว เป็นรูปหน้าลูกสาวเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติปัญญา เดี๋ยวนี้ยุคสุดท้ายอยู่ลำบาก